สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่บริเวณเกาะนิโคบาร์ประเทศอินเดียในวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้หลายพื้นที่ในบริเวณภาคใต้ของประเทศไทยนั้นสามารถที่จะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะครับถึงแม้ว่าขณะนี้เองยังไม่มีรายงานความสูญเสียใดๆเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ดังกล่าวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี่เองทำให้เราได้ตระหนักนะครับว่าภัยที่เกิดจากแผ่นดินไหวนั้นถือว่าเป็นภัยที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดแน่นอนครับนอกจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะเป็นหนึ่งพื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วหลายจุดทั่วประเทศไทยนะครับก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกันในแต่ละพื้นที่นั้นจะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือกับแผ่นดินไหวอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องนี้กับคุณดิษฐลดาวิชัยดิษฐ์ครับ
ประชาชนในภาคใต้เริ่มวิตกกังวลหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวในทะเล ศูนย์กลางอยู่ที่หมู่เกาะนิโคบาร์ประเทศอินเดียขนาด 6.2 ความลึกประมาณ 10 กิโลเมตร แรงสั่นสะเทือนนั้นทำให้รู้สึกสั่นไหวบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน รวมถึงประชาชนนั้นเกรงว่าจะเกิดภัยพิบัติสร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนซ้ำรอยสึนามิเมื่อกว่า 10 ปีก่อนหรือไม่ นายอเนกสิริพานิชกร ประธานสาขาโยธา วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท.กล่าวว่า ตามหลักการภูมิศาสตร์ภาคใต้ของประเทศไทยนั้น มีรอยเลื่อนอยู่ห่างไกล สำหรับรอยเลื่อนที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่นี้ได้ คือรอยเลื่อนแผ่นดินไหวที่บริเวณเกาะสุมาตรา และต้องมีการสั่นไหวขนาด 8-9 เหมือนเมื่อปี 2547 จึงจะมีโอกาสเกิดสึนามิ
เราไม่สามารถสร้างอาคารใกล้กับหาดได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะห่างจากหาดไปเป็นบริเวณที่ห้ามสร้างนะครับ แล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยสำหรับนักท่องเที่ยวเราเห็นว่าในจังหวัดทางอันดามันเนี่ยเขาจะมี shelter ก็คือเป็นที่พักในกรณีที่เกิดแผ่นสึนามินะครับ เพราะฉะนั้นสึนามิอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันต้องเกิดขึ้นบนพื้นฐานว่าต้องมีแผ่นดินไหวใหญ่มากๆเลย
สำหรับแผ่นดินไหวในกรุงเทพมหานครนั้นค่อนข้างน่ากังวล หากคลื่นการสั่นสะเทือนเข้ามาที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล 5 จังหวัด ซึ่งเป็นแอ่งของชั้นดินอ่อน ทำให้คลื่นการสั่นสะเทือนนั้นขยายขึ้น ส่งผลกระทบต่อตึกที่มีความสูงประมาณ 20 ชั้น สำหรับอาคารที่สูงเกินกว่านี้จะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก นายอเนกแนะนำว่าอย่ามองปัญหาภัยพิบัติเป็นเรื่องไกลตัว หากต้องการสร้างบ้านให้เสริมระบบป้องกันแผ่นดินไหวแม้จะมีราคาสูงกว่าอาคารปกติ แต่ก็คุ้มค่าเมื่อเทียบกับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ดิษลดาวิชัยดิษฐ์ ข่าว Thairath TV รายงาน